คุณนุชไม่ต้องห่วงนะครับ อยู่บริษัทเนี่ยผมไม่ให้ใครรังแกแฟนคุณนุชแน่นอนครับ
ถ้าเขาโดนรังแก คุณก็เตรียมโดนไล่ออกได้เลย
คนนี้มันโชคดีจริงๆ
ท่านประธานคะ นั่นนายน้อยนี่คะ ท่านประธานจะให้เขาทำงานบริษัทเล็กๆแบบนี้จริงๆเหรอคะ
ทำงานอะไรก็แค่มาเล่นเฉยๆนั้นแหละ
ผู้หญิงที่อยู่ในรถตู้คันเมื่อกี้เป็นแฟนของนายน้อยค่ะ เธอไม่เหมาะสมกับนายน้อยของเราเลยนะคะ
มันก็ดูเหมือนจะแย่ไปหน่อยนะแต่ถ้าเทนเขาเต็มใจ ก็ตามใจเขาไปเถอะเธอก็จับตาดูให้ดีหน่อยแล้วกันฉันมีหลานแค่คนเดียว
เอาเป็นว่าแผนงานก็เอาตามนี้เลยนะ
หัวหน้าครับผมว่าแผนงานนี้มีปัญหานะครับเพราะว่าเปรียบเทียบจากข้อมูลปีก่อนแล้วอะ ผมว่าเราน่าจะต้องตรวจสอบอีกครั้ง
แล้วแกจะไปรู้เลยวะ ทำตัวรู้ดีเหลือเกินนะ
อวดเก่งจริงๆเลย
นี่นายอย่าไปทำให้หัวหน้าเขาโกรธเชียวนะหัวหน้าเนี่ยเขามีคนคอยหนุนหลังอยู่
เทน
ครับ
ตรวจงานที่ประชุมกันเมื่อเช้าเหรอ
ใช่ครับผมคิดว่ามันมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอ่ะผมว่าจะลองตรวจสอบดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
โอ้ยโทษทีอะ
ทำอะไรของคุณเนี่ย
มือลื่น ไม่ได้ตั้งใจ นี่ทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมีงานเลี้ยงกันนะไปด้วยล่ะ
ค่ะ
งานเลี้ยงอีกแล้วแม่ง
นี่ไปกินเลี้ยงทั้งทีอ่ะก็ต้องทำหน้ามีความสุขดิทำไมทำหน้าเซ็งแบบนั้นนะ
แม่ทำหน้าเซ็งได้ไงอะบอกไปกินเลี้ยงทุกครั้งเนี่ยนะพวกเราก็ต้องหารกันเองอะแล้วหัวหน้าเนี่ยยังเอาบิลไปเบิกแล้วเงินเข้าเป๋าตัวเองอะ
งั้นเราก็ไม่ต้องไปก็ได้นี่
ไม่ไปได้ไงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีคนไม่ไปใช่ปะ2 วันต่อมาโดนไล่ออกเลย
เอาทุกคน นั่งทำอะไรกันอยู่อ่ะกินดิ
ครับหัวหน้า ชนกันหน่อยมามามา
เออ ชน เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ
หัวหน้าครับพอดีว่าวันนี้ไข่มุกเขาไม่สบายครับอีกอย่างผมก็ไม่ดื่มเหล้าด้วย ถ้าอย่างนั้นเราสองคนเนี่ยขอดื่มเป็นชาแทนแล้วกันนะครับ
ไม่สบาย นี่ตกลงไข่มุก ดื่มไม่ได้ หรือไม่อยากดื่มกันแน่
ชนแก้วค่ะหัวหน้า
เทน ดูไข่มุกเขาเป็นตัวอย่างบ้างก็ดีนะว่ามันเชื่อฟังฉันแค่ไหน
เอ้าทำไมไม่ตอบแชทล่ะ
คุณนุชครับ
คุณเลยค่ะ แฟนฉันหายไปไหน
เขาไปกินเลี้ยงกับทีมครับ
กินเลี้ยงงั้นเหรอ
แกต้องหัดเรียนรู้วิธีเข้าสังคมได้แล้วนะเว้ย
ผมดื่มไม่ได้จริงๆครับ
แล้วถ้าฉันจะให้แกดื่ม
ผมไม่ดื่ม
ได้ดูดิเทนกล้าเถียงหัวหน้าด้วยอ่ะ
ก็ดี เป็นตัวของตัวเอง
นี่นาย นายเป็นคนแรกเลยนะที่กล้าขัดใจหัวหน้า นายรู้หรือเปล่าว่าคนที่คอยหนุนหลังเขาคือใคร เขาคือคุณนุชลูกสาวของประธานบริษัท991เลยนะ
สวัสดีครับ นี่ไวน์สำหรับโต๊ะคุณครับ
ไวน์แพงขนาดนี้ส่งผิดโต๊ะหรือเปล่าคะ
คุณผู้ชายครับ คุณเทนฝากมาให้ครับ
ฮะนี่เทนสั่งงั้นเหรอ
ขอบคุณนะครับ แค่ก็เป็นงานเหมือนกันนี่หว่า ก็ดี งั้นไวน์นี้ฉันรับไว้แล้วกันนะ
แต่ว่าไอ้คนนั้น
นาย ช่างมันเถอะนะถือว่าเสียเงินเพื่อฟาดเคราะห์แล้วกันนะ
เออดีทุกคน วันนี้เห็นโพสต์ของผมหรือยัง
ยังเลยครับหัวหน้าคือพวกเราวันนี้ทำแต่งานนะครับเดี๋ยวรีบดูเลยครับผม
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่หลานชายผมก็เกิดวันนี้
ร้านน่ารักมากเลยนะครับยินดีด้วย
ใช่ค่ะหัวหน้าน่ารักมากเลยใช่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 ค่ะ
อ๋อเรื่องซองเดี๋ยวพวกเราวันนี้ไม่ได้เตรียมซองมาครับหัวหน้าเดี๋ยวยังไงเราโอนเงินให้เลยนะโอนเงินหัวหน้ากัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอนเงินเนาะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกผมเกรงใจอ่ะ
ไม่เป็นไรครับหัวหน้า เรียบร้อยครับ
ขอบใจมากนะ นี่เทน โทรศัพท์ไม่มีเน็ตไงวะ
สัญญาเนี่ยก็มีปกตินะครับ
ก็ฉันเห็นยอดโอนเงินของทุกคนแล้วของแกยังไม่มีเลย
ไม่ได้ให้
จะหมายความว่าไง
บริษัทมีกฎว่าห้ามรับเงินจากพนักงาน แต่สิ่งที่หัวหน้ากำลังทำเนี่ยมันคือการผิดกฎนะครับ
แล้วไงวะ ฉันก็ไม่ได้บังคับใครซะหน่อยทุกคนเต็มใจโอนให้ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าแกไม่พอใจเนี่ยไปร้องเรียนฉันก็ได้
สวัสดีครับ ผมเป็นพนักงานของบริษัท991ครับ ผมขอร้องเรียนว่าหัวหน้าของผมเนี่ยมีการรับเงิน
ฮัลโหลครับพี่ชาย อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับไอ้พนักงานคนนี้มันก็แค่ ตั้งใจจะใส่ร้ายผมแค่นั้นเอง แบบนี้พี่ว่าคนประเภทนี้ยังมีความจำเป็นต่อบริษัทอยู่ไหมครับ
คุณมีพยานไหม
พยาน มีสิครับพนักงานของผมพร้อมเป็นพยานให้ผมทุกคนเลยครับ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ผมเป็นพยานได้ครับ
ครับ
โอเค ฉันรู้แล้ว คุณนุชครับ ฝ่ายบุคคลโทรมาบอกว่าแฟนคุณถูกใส่ร้าย ตอนนี้กำลังจะถูกไล่ออกครับ
ฮะ จะไล่ออก แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกัน
อยู่ร้านอาหารกรีนปาร์คครับ
เตรียมรถให้ฉันด้วย
ได้ครับ
มึงฟังกูนะเว้ย คนอย่างมึง ไม่มีปัญญาทำอะไรกูได้
ได้ใจไปหน่อย
เฮ้ย โหเทนทำอย่างเงี้ยหัวหน้าอยากตายบ้างเลยมั้ง
มึงฟังกูนะเว้ยไอ้เทน พรุ่งนี้มึงไปเก็บข้าวของที่บริษัทแล้วไสหัวไปจากบริษัทกูได้แล้ว
ใครกล้าดีมาไล่แฟนของฉัน
คุณนุช มาทำอะไรที่นี่ครับ
คนของฉัน คุณยังจะกล้ายุ่งอีกเหรอ เทน คุณเป็นอะไรมากไหมอะ
มาได้ไง
ถ้าฉันไม่มา ฉันจะได้เห็นท่าแท้ของเขาเหรอ
คุณนุชกับเทน
คุณแพทริก คุณกล้าดียังไงมายุ่งกับแฟนของฉัน
นี่คุณนุชกับเทนเป็นแฟนกันเนี่ยเหรอ
คุณนุชครับ คือมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับเมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นกับเทนเองอะใช่ไหมเทน
ล้อเล่นงั้นเหรอ ตลกไหมล่ะ
คือคุณนุชครับคุณนุชจะถือสาผมเลยนะครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจอะ
ถ้าขอโทษแล้วมันแก้ไขอะไรได้ แล้วจะมีฉันไว้ทำไม
ไอ้เทน ช่วยพูดกับคุณนุชหน่อยดิวะ ฉันรู้นะว่าสิ่งที่ฉันทำกับแกมันผิดอะ
ขอโทษนะครับเรื่องของแฟน ผมตัดสินใจไม่ได้
ไอ้เทน
คุณแพทริก หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ คุณยังมีลูกพี่ลูกน้องอีกด้วยนี่ เดี๋ยวฉันจะจัดการทีหลัง เทนกลับบ้าน
คุณนุชครับคุณนุชครับ
แม่ไม่คิดเลยนะว่าลูกสาวของบริษัท 991 จะไปอยู่กับผู้ชายจนๆแบบนั้น
แม่คะนี่มันยุคสมัยไหนแล้วอะ ทำไมแม่ยังมีความคิดที่โบราณอยู่แบบนี้อีกอะ
แกไม่เข้าใจหรอกผู้ชายแบบนี้นะแม่เห็นมาเยอะแล้ว เขาต้องการแต่เงินของครอบครัวเราไปเลิกกับเขาซะ
หนูไม่เลิก
นุช นุช
บริษัทเล็กๆจะรังแกแกได้ ทำเหมือนไม่มีปู่อยู่เลย
คุณปู่ครับคุณปู่ไม่ต้องมาหรอกครับ
เฮ้ยฉันถึงบริษัทแกแล้ว
คุณป้าสวัสดีครับ ดื่มน้ำกันนะครับคุณป้า ว่าแต่คุณป้ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ได้ยินว่านุชบอกว่ามีแฟนแล้วฉันก็เลยจะมาดูสักหน่อยพ่อแม่เธอทำงานอะไร
คือว่าพ่อแม่ผมเสียแล้วครับ ผมโตมากับคุณปู่
แล้วเธอทำอะไร
ผมทำงานที่บริษัทของนุชครับ
ไม่แปลกใจเลยที่นุชเนี่ยมาบริษัททุกวัน มาเพราะเธอนี่เอง
แต่คุณป้าครับตอนผมมาสมัครงานที่บริษัทนุชเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ
ฉันรู้ แต่ตอนนี้นุชรักเธอมากเราควรที่จะมีเรื่องคุยกันให้ชัดเจน ฉันไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของเธอทั้งสองคน เงิน1 ล้านบาท เลิกกับนุชซะ
คุณป้าครับเราสองคนคบกันไม่ใช่เพื่อเงินนะครับ
แม่คะนุชก็บอกแม่แล้วไงคะว่าเทนเขาไม่ใช่คนแบบนั้นทีนี้แม่ก็วางใจได้แล้วใช่ไหมคะ
ผ่านด่านทดสอบแบบฉิวเฉียดเลยนะพาไปกินข้าวที่บ้านด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
เด็กคนนี้เป็นคนดีไม่ต้องไปขวางเขาล่ะ
แล้วครอบครัวคุณชาลีล่ะ
เดี๋ยวฉันคุยกับเขาเอง อ้าวคุณชาลี มาได้ยังไงคะเนี่ย
ผมจะมาคุยเรื่องงานแต่งงานของยีนกับนุช
พอดีวันนี้จะมีแขกมาที่บ้านนะคะ ดิฉันไปหาคุณพรุ่งนี้ดีกว่าไหมคะ
แขกอะ แขกหรือว่าแฟนนุชที่แอบคบกันอยู่
คือว่าดิฉันวางแผนเอาไว้ว่าจะไปคุยกับคุณ2-3 วันนี้ค่ะ
นี่ผมถามคุณตรงๆ คุณไม่คิดที่จะล้มเลิกงานแต่งงานของครอบครัวเราใช่ไหม
<laughs> เด็กสมัยนี้เนี่ยเขาคงไม่เห็นด้วยนะคะดิฉันว่าให้เขาตัดสินใจเองดีกว่าไหมคะ
คุณป้าครับ คือว่าผมชอบนุชมากนะครับ และผมก็ยินดีจะขอนุชแต่งงานด้วยครับ
คือว่า
เอาเป็นว่าผมขอพูดเป็นคำสุดท้ายแล้วกัน ยังไงนุชก็ต้องเป็นสะใภ้ของครอบครัวผม
แม่ค่ะเทนมาแล้วค่ะ พีน คุณลุง มาได้ไงคะเนี่ย
ลุงเห็นว่าหนูกับเจ้ายีนเนี่ยมั่นกันมานานแล้วควรจะได้ตกได้แต่งกันสักที และที่ลุงมาในวันนี้ลุงก็จะมาคุยเรื่องแต่งงานกับแม่ของหนูด้วยนะ
คุณลุงคะนี่มันยุคสมัยไหนแล้วคะมันหมดยุคการคุมถุงชนแล้วนะคะ พีน พี่ก็ไม่อยากถูกบังคับเหมือนกันใช่ไหมคะ
นุช พี่ชอบหนูมาตลอดจริงๆนะ
คุณลุงคะหนูมีแฟนแล้วนะคะ หนูจะแต่งงานกับเทนคนเดียวเท่านั้น
นุชหนูทำแบบนี้ได้ไงอะ
นั่งลง นุช คิดดูดีๆนะ ครอบครัวของเราทั้งสองคนเนี่ยมีโปรเจกต์ใหญ่ๆร่วมกันอยู่เยอะเลยนะ ลุงเห็นว่าหนูกับยีนเนี่ยจะแต่งงานกันลุงก็เลยยกโปรเจกต์ใหญ่ๆนี้ให้แต่ถ้าหนูปฏิเสธแล้วก็ลุงจะยุติการร่วมมือทางการค้ากับบริษัทของแม่หนูทั้งหมด
คุณคะ เราสองบริษัทเนี่ยก็ร่วมธุรกิจกันมานานแล้วนะคะถ้าคุณจะยุติทันทีเนี่ยไม่ใช่แค่ครอบครัวของเรานะคะที่จะสูญเสีย
ครอบครัวผม มีตังค์จ่าย คุณล่ะ มีจ่ายหรือเปล่า นี่นุชลุงหวังว่าการตัดสินใจของหนูในครั้งนี้คงไม่ทำลายความหวังและความตั้งใจที่แม่หนูมีมาตลอดชีวิตนะ
คุณลุงครับผมว่าคุณลุงกับลูกชายของคุณลุงเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบต่อบริษัทเลยนะครับแยกแยะไม่ออกว่าไหนเรื่องงาน อันไหนเรื่องส่วนตัว
หุบปากไปเลย ไปกับญาติแกพูดกล้ามากนะ ที่แย่งนุชไปจากเจ้ายีลูกชายฉัน ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงกล้ามารังเกียจหลานของผม
ท่านประธาน JTP สวัสดีครับท่าน ใครพ่อ ประธานบริษัท JTP เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ที่สุดในประเทศ คือท่านประธานมาได้ยังไงครับ
นี่คือหลานชายของตระกูล JTP แล้วคุณเป็นใครถึงกล้ามาดูถูกหลานของผมเนี่ย เวลาพวกคุณมาหาผมมาขอเงินเพื่อไปลงทุนไม่เห็นคุณมั่นใจขนาดนี้เลยนี่
<laughs> คือผมไม่ได้หมายความแบบนั้นเลยครับ
นี่มันยุคสมัยไหนแล้วคุณ ยังมาพูดเรื่องฐานะความเหมาะสมอะไรกันถ้าจะพูดเรื่องนี้กันแล้วก็ ผมขอถามหน่อยเวลาเนี้ยมีใครเหมาะสมเท่าตระกูล JTP ของผมบ้างไหม
คือ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ